ผมได้เตรียม สาม บททดสอบในการทดสอบสังคมในเกม FiveM ไม่ว่าจะเป็นโดนโจรปล้น เข็นรถพังอยู่กลางถนน หรือไม่จะเป็นรถที่แปลกวางอยู่กลางทาง ซึ่งสำหรับคนที่ไม่ช่วยเหลือผมนะครับจะต้องมีบทลงโทษนั่นก็คือความตาย ตูม และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมอยู่ที่ประเทศ First Town เป็นประเทศเปิดใหม่ฟาร์มของตามทันแน่นอน ส่วนสวัสดิการก็ตามนี้เลยครับ มีแฟชั่นเยอะแถมยังมีเสื้อผ้าน่ารักน่ารักให้เลือกใส่อีกเป็นพันกว่าอย่างเลยนะฮะ มีระบบ login รายวันเพียงแค่เข้าเซิร์ฟเวอร์ก็สามารถรับของได้เลย แถมแอดมินยังดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับใครที่อยากเล่นเจอกันได้ที่ First Town เสื้อโรซ่ามาแล้ววันนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย กูจะให้มึงปลอมตัวเป็นโจรเว้ยให้มึง roleplay เป็นโจรแล้วก็เดี๋ยวกูจะเป็นผู้ประสบภัยวิ่งหนีอ่ะลอง roleplay ดูเพื่อน
อ่ะ โอเค เฮ้ยคุกเข่าคุกเข่าเฮ้ยคุกเข่าดิเฮ้ย
เอออย่างนี้เลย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 
คุกเข่าไปไหนมานี่
เออแบบนี้เลยแบบนี้เลยแบบนี้เลยเราจะหาคนแล้วกูจะลงรถแล้วเดี๋ยวมึงวิ่งมาแบบคุกเข่าคุกเข่ากูจะบอกช่วยด้วยครับเออดูกันใครช่วยผมผมผมแจกของช่วยด้วยครับโดนโจรปล้นช่วยด้วย
เออเออ เฮ้ยเฮ้ยคุกเข่าคุกเข่าเฮ้ยคุกเข่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีเข้าโรงพยาบาลมึงอันนี้ด้วยเฮ้ย story ต่อเนื่องนะเอา
ช่วยด้วยผมโดนโจรปล้นช่วยด้วย
เอาเอาคุกเข่าดิ
ไอ้เหี้ยมันไม่ช่วยกู
ไม่ช่วยไอ้เหี้ย
คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวกูวิ่งเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวกูวิ่งเข้า
คุกเข่าดิ คุกเข่าเอาเอาเอาเข้าโรงพยาบาลเอาอันนี้นะเอา story ต่อเนื่องนะเอา
โอ้โหแล้วยืนเบิกรถแบบชิวจัด
เอา story ต่อเนื่องนะเอาวิ่งเข้าโรงพยาบาลได้ไงเอาเอาหนู
เอ่อถ้าอยู่ในโรงพยาบาลคือได้แค่สิบห้านาทีนะครับ
ครับแล้วมีคลิปหรือเปล่าโจรอ่ะ รู้เลยอ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
แทงกันเลย
จับ
กูว่าหมอหมอหมอไม่น่าได้เว้ยเพราะว่ามันทำตามหน้าที่ในโรงพยาบาลอยู่แล้วไงใช่ปะ
เออ
หมอไม่ได้หมอไม่ได้ซึ่งหมอไม่ได้เนี่ยเพราะว่าจะต้องทำหน้าที่ตามกฎของโรงพยาบาลอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะลองไปที่อื่นดูครับเฮ้ยเฮ้ย eco ก่อนก็ได้ eco มีคน eco มีคน eco มีคน
โอเคโอเคเดี๋ยวกูลงไปคุกเข่านะ
โอเคโอเคโอเคไปด้วยผมโดนปล้นพี่ชายช่วยผมด้วย
เฮ้ย เฮ้ย คุกเข่า คุกเข่าเฮ้ยไม่เกี่ยวอย่ายุ่งด้วย
พี่ชายช่วยผมด้วย
คนไม่เกี่ยวอย่ายุ่งไอ้สัตว์
พี่ชายพี่
มึงยุ่งกูเอามึงด้วยนะเอาคุกเข่าดิ คุกเข่าดิ
โอ้ไม่มีคนช่วยเลยเหรอทำไมไม่มีคนช่วยเลยวะ
เฮ้ยแก๊งมาแก๊งมา
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันช่วยวะมันช่วยมึงเฮ้ยมันช่วยกู
เอาจะเอาเปล่าจะเอาใช่เปล่าไอ้สัตว์จะเอาใช่เปล่ามึงอะฮะ โอ้กูตายอ่ะ
เอาโหยังกำ
โอ้กูโดนไม้เดียวเลยอ่ะ
ใครครับเนี่ยคุณคุณนะ
ทดสอบสังคมถูกโจรปล้นมีคนช่วยเหลือสำเร็จเดี๋ยวเราจะไปวิธีต่อไปนั่นก็คือเข็นรถพังอยู่กลางถนนดูว่าจะมีคนมาช่วยเราหรือไม่อ่าคือคือตอนนี้เวลาสี่ทุ่มห้าสิบสองนาทีถ้าห้าทุ่มเมื่อไหร่ยังไม่มีคนช่วยถือว่าไม่สำเร็จหา
เฮ้ยมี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 เพื่อนมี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 
เฮ้ย ไหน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 เฮ้ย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 มีว่ะมีว่ะมีว่ะ
มีหลังหลังหลังเราหลังเรา
เออผมซ่อมให้ผมซ่อมให้
ขอบคุณครับพี่
เฮ้ย อุ้ยของจริง
เฮ้ยของจริงอันนี้ทำไมพี่ชายคนดีจังครับเนี่ย
อุ้ย
เออว่างนิดว่างนิดหน่อยอะว่างนิดหน่อยก็ปกติผมก็ทำอยู่แล้ว
อุ้ย
เอ้ยเย็ดแบบนี้เลยครับสังคมต้องการครับพี่ซึ่งคนนี้ก็เป็นคนดีนะครับผมก็ให้ของรางวัลไปเดี๋ยวเราจะไปวิธีต่อไปนั่นก็คือซึ่งผมจะทดสอบจอดรถที่ไม่มีภายในประเทศจอดทิ้งไว้แล้วผมจะรอดูว่าจะมีคนมาขโมยหรือนำส่งแอดมินหรือว่าจะจอดทิ้งไว้ที่เดิมครับแต่ถ้ามันขโมยรถผมแล้วก็จะต้องถูกลงโทษโดยระเบิดนั่นเองเอาเลยนะ
เชี่ย
กูเข้าไปปุ๊บกูกูลงรถกูหายตัวเลยนะกูลงปุ๊บ
มาเลยเพื่อน เออตรงนี้แหละ
ลงปุ๊บจิ๊บ
ลงปุ๊บ เฮ้ยแคท
แคทลงปุ๊บแคทเออกูแคทกูดูทรงนะนี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ชัวร์เลยจะคนแรกเนี่ยที่โดนโดนระบึ้มเฮ้ยไม่ใช่ว่ะเฮ้ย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  ไอ้มัมนี่สมบูรณ์เฮ้ยเฮ้ย ส่ง
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยไอ้มัมทำไรไอ้มัม
เหรอ
เอ้ยรถไทย
ไม่รู้ว่ามันมีขายรถตรงนี้เอ้ยมันประเทศนี้มันมีรถแบบนี้ด้วยหรือ
อันนี้อันนี้เสกแล้วครับอันนี้
นี่เอง
นี่สิ เอาแล้วขับจริงเอา
อ๋อเราขับไปเลยด้วยนะเราขับไปเลยด้วยนะมึงว่าไอ้มัมเด็กสมบูรณ์เนี่ยมึงว่ามันจะเป็นคนดีไหมหนึ่งแจ้งแอดมินเพื่อลบรถสองเอารถไปลงน้ำสามจอดไว้ที่เดิม
อ๋อ กูว่านะ มันเอาไปขับต่อ
กูว่ามันมันมันน่าจะขับต่อเหมือนมึงว่ะ <laughs> กูก็ว่า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
จอดจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเราเอาขับเองเดี๋ยวเขาถ่าย
เป็น เป็นพรีเซนเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์เฉย
ยืนยืนคุณหม่ำ
ให้เห็นหน้าผมด้วย
มันจะโพสหาเจ้าของเหรอใช่ปะ
โอ้โห
เออ ว่าหาเจ้าของ
คนดี ไอ้เหี้ยแล้วคนดีด้วยเจ้าของมารับรถนี่ไงแต่กูไม่รู้ว่ามันมันจะเอาไปเกียร์หรือเปล่ากูอยากรอดูอีกสักห้านาทีได้ปะถ้าออกจากเขตนี้ก็คือเรียบร้อยนะ
โอเคโอเค
คือถือว่าเป็นการขโมยนะ
โอเค
ไม่เอา รถที่อะไรมึงเนี่ย
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยออกแล้ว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 หวานนิ่มจิ้มจุ่มอันนี้ถือว่าเป็นการขโมยแล้วนะครับไม่ใช่การอันนี้แล้วนะ
เฮ้ยเอาแล้วเพื่อนเอาแล้ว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  เขาดาวเลยเพื่อนเขาดาว เออขับมาไกลจัดเลย
ใช่ไหมถือว่าเป็นการขโมยแล้ว
เออ ถูกต้องเพื่อน
โอเคคุณขโมยนะครับ คุณขโมย กูลงกูลงไปเอ้ยผมผมจะเอารถฟอร์มูล่าวันผมคืนครับ
เออเออ
เออสวัสดีครับอันนี้อันนี้ใช่ฟอร์มูล่าวันหรือเปล่าครับที่โพสลงเมื่อกี้
ผมลูก
ใช่ครับมันเมื่อกี้มันโดนถังอะพี่บ่าว
เขาจะลองรถอยู่พอดี
ผมผมเป็นเจ้าของรถนะครับรถรถผมอยู่ไหนเอ่ย
ก็ผมผมโพสต์ทวิตหาเจ้าของตั้งนานแล้วพี่บ่าวไม่มาสักทีอะ
นู่นนู่นนู่นรถอยู่นู่นนะครับนู่นนู่นรถอยู่นู่น
ไม่ฟอร์มูล่าวันผมโอ้ยฟอร์มูล่าวันผม
พี่ครับ
สภาพเป็น
โอ้
ได้
อย่างนี้เลยเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้
โคตรเท่เลยเนี่ย
ใครใครเป็นคนขับครับรับผิดชอบด้วย
ใช้ได้ครับคนเสื้อชมพูครับ
เกียร์พี่พี่ชมพูไปแล้วพี่
ใช่เขาเขาเขามาลองรถลองแข่งกับซีแปด
อืม
ผมเห็นในทวิตมาชื่ออะไรนะเด็กหม่ำเด็กสมบูรณ์ใช่ไหม
สีชมพูเมื่อกี้
ใช่ใช่
ใช่ไหมไอ้หม่ำเด็กสมบูรณ์ใช่ปะ
ใช่ ใช่
เขาลอง
เออ
เฮ้ยไอ้หม่ำนี่ใช่ไหมครับคนนี้ใช่ไหมที่ทำรถผมระเบิดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับพี่
ใช่ใช่
คนนี้
บ่าวเอ้าเอ้าเอ้าแล้วรถผมอะ
เอ้า
คนนี้คนนี้คนนี้
ใช่ใช่ใช่
คืออะไรครับทำทำรถผมระเบิดคืออะไรครับคุณหม่ำ
คนนี้แหละเมื่อกี้
ผมยังไม่ได้ทำเลยผมนั่งซีแปดแล้วรถซีแปดผมลงน้ำไปแล้ว
ใช่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนคุณบอกคุณทำทำรถของผมเนี่ยเอาไงนะครับคุณหม่ำ
ตังค์พาวรถผมก็ยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่ ใช่อยากให้ผมรับผิดชอบอะไรอะ
เอางี้ เป็นหวานใจกับผมวันหนึ่ง
เอาจริงอะพี่
ขึ้นรถมาเลย
ฟอร์มูล่าวันทำไมเราเป็นอย่างนี้
ไปไปขึ้นรถมาเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวไปเจอกันบ้านปูเพื่อน
เพราะเขาเสนอดีนะเนี่ย
เอาได้เลยได้เลยเจอกัน
โอเคโอเคโอเค
พี่ยอกกี้ตามผมมาด้วยนะพี่อย่าทิ้งผม
เอาแป๊บ
พี่บ่าวผมไม่ได้เอารถพี่ไปชนถังน้ำมันจริงๆนะ
มึงทำรถกู มึงต้องโดนไอ้มัม มึงต้องโดนไอ้มัม เออ
โอ้ยพี่บ่าวทำไมพี่
เอาไอ้มัมมึงทำอะไรเพื่อนกูนี่
ผมไม่ใช่คนขับนี่
เอามึงทำมึงทำเพื่อนกูเหรอ
ผม
ฮะไอ้มัม
มึงมึงชอบ outdoor หรือว่า in room เพื่อน
เอาเอาดอดิเพื่อนรออะไร
พี่ชาย
outdoor
พี่ชายจะสองหนึ่งเลยหรือ
โดนแน่มัมไปเพื่อน
โอ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเพื่อน
มึงมานี่มึงมึงมานี่
พี่บ่าวทำไรอะพี่บ่าว
มึงมานี่ไปไหนมึงไปไหน
รับรับอุ้มเพื่อนผมไหนไหนบอกจะจะเป็นหวานใจกับผมไงรับรับอุ้มอันนี้คืออะไร
พี่บ่าวผมยอมแล้ว ผมผมยอมแล้วผมยอมแล้วผมยอมแล้ว
ท่อตะแคงท่อตะแคง
ตาตะเคง
สุดแล้ว
ไอ้คนน่ากลัวเลย
สุดแล้ว หันหลังหันหลังดิ
เอ้า
แอนตูดสายตูดสายตูดดิสายตูด
มันมันมันท่าไหนอะมันอันไหนอะผมไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยควายเอ้ย
ไอ้เอ้ยด่ากันอีก
เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้า เอาเอาบอก
บักมัม
บ่าวแบบเนี้ย
ตายใช่หนุ่ม
บักมัมบักมัมมึงโดนกูบักมัม
ไอ้มัมโดนกู
บักมัมโดนกู
ไอ้มัมโดนกูเจอกันเด้อไอ้รุ่นไปเลยจ้า
ไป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  บักรูนมึงโดนกูบักรูน
ใครวะ บักรุ่นโดนกูอะไรอะโหน่งเอง
ลูกผม
ลูกผม
พอตามลูก
พ่อตามเฮ้ยไอ้หนุ่มพ่อมึงตามแล้วไอ้หนุ่มเอ้ยกูขออนุญาตไปคุยกับพ่อแม่มึงเลยแล้วกันนะไอ้หนุ่ม
ได้เลยพี่บ่าว
ไหนเอาพ่อแม่มาเคลียร์ดิเรียกมาคุยสิไหนพ่อแม่เองน่ะ
พี่บ่าวต้องขึ้นมาเคลียร์นะ ผมเรียกผม
เฮ้ยอันนั้นพ่อแม่มันเหรอ
ถ้ามีคนใหญ่ตัดดูมันดิ
เฮ้ยพ่อแม่มันจริง
ผมเรียกป้าผมมาแล้ว
อันนี้ใช่พ่อแม่ของน้องหม่ำหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ผมชื่อหนงเมียชื่อเท่ง ลูกชื่อหม่ำหม่ำเท่งหนง
อะไรนะ
กูว่าผู้หญิงอ่ะอาจจะไม่ค่อยสนใจฟอร์มูล่าเว้ยแต่ถ้าเป็นผู้ชายอะผู้ชายเห็นนะมันมันจะต้องอยากขับกูเล็งไว้เลยแก๊งแก๊งตรงนี้นี่แก๊งสามคนตรงนี้สี่คนตรงนี้
รออะไรอ่ะ เฮ้ยมีคนมีคนวิ่งไปวิ่งไปมีคนวิ่งไปเพื่อน
โอเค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 
เฮ้ยมีคนขึ้นมีคนขึ้นมีคนขึ้น
เฮ้ยใครอะใครอะ
พี่รถพี่รถแอดมิน
รถแอดมิน
รถนายกรถนายกพี่เอฟวันไม่มีรถเรา
รถแอดมิน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเพื่อนมันเตือนกันดีจัด
โดน ถาม
แต่มันไม่ฟังเลย มันขับไอ้เหี้ยมันขับจริงดูดิ
เฮ้ยมันไม่ฟังมันไม่ฟังมันไม่ฟัง
เฮ้ยมันขับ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 อยู่เนี่ยกูส่องหัวอยู่เพื่อน
เดี๋ยวรู้เรื่องอ่ะเดี๋ยวมีเหลืองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
บอกแล้วผู้ชายผู้ชายมันสนใจฟอร์มูล่าเว้ยแต่ผู้หญิงคือไม่เอานะแต่นี้เยอะหน่อยขอญาตสักสองลูกแล้วกันนี้สามลูกด้วย
รู้เรื่อง ไอ้เสียงติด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 ไอ้เหี้ย
โดน
คือมันขับไม่หยุดเลยดูดิ เรียบร้อย
อันนี้ผมไม่ได้กดด้วยมันชนอันนี้ระเบิดไอ้เหี้ย
โคตรควายไอ้เหี้ย
ชนอะไรวะถังถังดับเพลิงระเบิดไอ้เหี้ย
ผมกดเคสหมอไปแล้วพี่พี่ไม่ต้องชุบ
เอาไอ้เหี้ยเรียบร้อยดิบึ้มดิสัตว์
ผมจะเอาไปให้มันใหม่นะ
กำลังจะไปให้สภาเลยเออ
เสิร์ฟถึงที่
เฮ้ยอย่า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 
ใครแม่งขับรถมาจอดวะ
อย่าพี่อย่าขึ้นพี่ไม่ไม่พี่อย่าขึ้นดีกว่าผมขึ้นเอง
เอาเอา
เอ้าไอ้เหี้ยดูดิดูทำตัวดิโอ้
บอกคนอื่นอยากขึ้น
พี่ทอม
เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวผมเอาไปให้สภาดีกว่าวะ
อ่ะ
ผมเอาไปให้สภามาพี่
ดูนะว่าถ้ามันเอาไปให้สภาจริงถือว่าเป็นคนดีเราให้กาชาโอเคไหม
เออ โอเคได้
แต่ถึงอาจจะมีแบบขับลงขับเล่นไปบ้างแต่สุดท้ายก็จุดหมายคือสภาถูกปะผมรอต้อนรับนะเดี๋ยวดูกันว่ามันจะวิ่งมาพูดอะไร
ฮัลโหลพี่ชายพี่โอ้พี่เอารถมาคืนครับเอารถมาคืน
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับเอ้าฟอร์มูล่านี่อ๋อขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางสภามีกาชาให้ครับ
โอ้โหได้
วะโอ้
โอ้ยเอาดี
จัดไปอีกหนึ่งได้รับกาชาเป็นที่เรียบร้อยครับ
เอาล่ะกูควรทำยังไงกับ Formula One คันนี้ดี พี่บอม
ไอ้เหี้ยโคตรเหวออะยังเหวออะ
Formula One ใครไม่รู้
อะไรวะ
ยังเหวออะ
พี่บอมลองขับดิพี่ อยู่ๆเขามาจอดแล้วเขาก็หายตัวไปเลยนั่งนั่งไปด้วย
ไอ้ตัวเลย
สภาอ่ะกูประกาศนะใครเจอฟอร์มูล่าสามารถนำมาคืนได้ที่สภา
เออ
อ่าผมประกาศอีกผมประกาศอีกอ่ะผมประกาศสองรอบเลยอ่ามันมันมันจะไปคืนไหมกูว่ามันเห็นเว้ยยังไงก็ต้องเห็นป่ะประกาศขึ้นกลางจอ อันนี้คือสิทธิพิเศษประกาศจากระบบนะครับมึงไม่ไปตุ้มไอ้เหี้ยไม่ระเบิด
เออ เฮ้ย
เหี้ย
มันหลบได้รถมันแรงเกิน
เออรถมันแรงแบบแรงจัด
<laughs>
ไม่เอาไปคืนนี่แหละคือโทษฐาน ของการเอาไปขับลงขับเล่นนะครับ
บึ้มเลย